بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนอัลกุรอานนะครับ ผมสะอาด วารีนะครับ ในวันนี้ เราก็จะมาฝึกอ่านซูเราะห์อัน-นาสกันนะครับ ซูเราะห์อัน-นาสนะครับเป็นซูเราะห์ ที่ 114 นะครับ เป็นซูเราะห์สุดท้ายที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เป็นซูเราะห์สั้นๆ เป็นซูเราะห์ที่ มุสลิมเรานะครับ ส่วนมากก็จะสามารถที่จะจดจำได้นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกอ่านซูเราะห์นี้กันนะครับ ซึ่ง พี่น้องหลายๆคนที่ท่องได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาทบทวนดูนะครับว่า เราสามารถที่จะปรับปรุงการอ่านของเราให้มันถูกต้องยิ่งๆขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ที่พี่น้องเห็นข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบนี่นะครับ มีลวดลายนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะอยู่ ก่อนที่จะเริ่มต้นซูเราะห์นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นชื่อของซูเราะห์นะครับ อย่างในนี้นะครับก็จะเขียนว่า ซูเราะตุนนาซีนะครับซูเราะตุนนาซีก็จะมีตัวอักษร ภาษาอาหรับนะครับ มีสระ แล้วก็มีลวดลายนะครับ มีการตกแต่งประดับประดาเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง พอตกแต่งเข้าไปแล้วนะครับมันเพิ่มความสวยงามนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ต้องแลกกันก็คือว่ามันทำให้มือใหม่นะครับ อาจจะเกิดความสับสนนะครับ ว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ นี่นะครับเราก็จะอ่านว่าซูเราะตุนนาซีนะครับซีนอูวาวซูนะครับ ตัวนี้ที่เห็นก็เป็นตัวรอนะครับรออ้ารอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตานะครับ ตาอูนูนตุนซูรอตุน นูนอาอลิฟนาซีนอีซีนาซีนะครับซูรอตุนนาซี ก็แปลว่าบทอัน-นาสนะครับนาสก็แปลว่ามนุษยชาตินะครับ ในบทนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับระมัดระวังนะครับ นูนมีชัดดานะครับ ตัวนูนที่มีชัดดาเป็นแบบนี้นี่นะครับ นูนที่มีชัดดานะครับ เราจะต้องหน่วงเสียงเสมอนะครับ ซูเราะห์ อัน-นาสครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นซูเราะห์ที่114นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันอัลกุรอานกะรีมนะครับก็จะอยู่หน้าที่604นะครับหน้าที่604หน้าสุดท้ายเลยนะครับนี่คือหน้าที่604นะครับ เอาละครับเราก็จะมาเริ่มต้นอ่านนะครับก่อนที่เราจะอ่านนะครับเราก็ต้องขอความคุ้มครองนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พ้นจากการที่ชัยฏอนจะเข้ามา มายั่วมายุมาดึงความสนใจมาทำให้เราอยากจะรีบๆไปนะครับ เราก็จะกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บรรทัดนี้นะครับก็เป็นบรรทัดที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ต่อไปนะครับอายะที่1นะครับ กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส กุลนะครับกุลกอฟอูลามกุลต้องระวังนะครับอย่าให้กลายเป็นกุลกุลเป็นตัวกราฟนะครับกุล ถ้ากุลตัวกราฟเนี่ยมันแปลว่าจงกินนะครับกุลแต่นะว่าตรงนี้นะครับเป็นตัวกอฟนะครับแปลว่าจงอ่านนะครับคนละความหมายกันเลยถ้าอ่านผิดนะครับความหมายก็ผิดไปด้วยนะครับแทนที่จะบอกว่าจงอ่านนะก็แปลว่าจงกินซะงั้นนะครับความหมายมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องอ่านว่ากุลกุลนะครับต้องเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับกุลกอฟอูลามกุล คำต่อไปนะครับ อาอูซุ อาอูซุ ตัวแรกนะครับฮัมซะ อาอานะครับไอน์อู วาวอู อาอูอาอูซาลอูซูอาอูซุ อาอูซุ ต้องระมัดระวังนะครับอาอูคนละตัวกันนะครับอาก็เป็นแบบอาลิฟเป็นตัวฮัมซะออ่างธรรมดานะครับตัวอูนะครับมันต้องเค้นขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันถึงกลางคอนะครับอาอูอาอูอาอูซูนะครับตัวซานะครับซูซูก็ต้องมีปลายลิ้นนะครับนิดนึงนะครับออกมานิดนึงแล้วก็อย่าให้ลมไหลออกมานะครับอาอูซู คำต่อไปนะครับบีรอบบิน บีรอบบิน บาอีบีรออาบารอบ บาอีนูนบิน นูนนะครับมีชัดดาเนี่ยต้องหน่วงเสียงนะครับต้องอ่านว่าบิน อย่าไปอ่านว่าบินแล้วก็ไปเลยไม่ได้นะครับบิรอบบิน ต่อไปนะครับนาซี นาซีนูนอาอลิฟนาซีนอีซีนาซี นาซีอ่านหยุดนะครับก็เป็นนาส กุลอะอูซุบิร็อบบิน นาส กุลอะอูซุบิร็อบบินนาสคำว่านาสเนี่ยนะครับเราอ่านยาว2ฮารอกะ2จังหวะก็ได้นะครับ4ก็ได้6ก็ได้นะครับเรียกว่ามัดอาริดลิสุกูนนะครับ กุลอะอูซุบิร็อบบินนาสต่อไปนะครับอายะที่2มาลิกินนาส มาลิกิน มาลิกิน มีมอามาลามอีลีกาฟอีนูนกินหนุ่งเสียงนะครับต้องหนุ่งเสียงเสมอนะครับนูนมีชัดดานะครับ มาลิกิน นูนาซี นาซีนูนอาอลิฟนาซีนอีซี นาซีนะครับก็อ่านหยุดก็เหมือนเดิมนะครับก็อ่านว่านาสนะครับอ่าน2ก็ได้4ก็ได้6ก็ได้นะครับความยาว มาลิกินนาส อายะต่อไปนะครับอิลาฮิน นาส อิลาฮินฮัมซะอี อีลามอาอลิฟลา ฮาอีต้องดูข้างหลังด้วยนะครับดูข้างล่างด้วยนะครับมีชัดดามีสกุลหรือเปล่าตัวนี้มีชัดดาอยู่นะครับฮาอีนูนฮิน อิลาฮิน หนุ่งเสียงด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวนูนมีชัดดานะครับนูนอาอลิฟนาซีนอีซีนาซี อิลาฮิน นาส มิน ชัรริลวัสวาซิลคัน นาส มี มีมอีนูนมินนะครับเจอตัวชีนนะครับผู้กลมนูนตายนะครับเจอตัวชีนะครับก็จะเป็นอ่านแฝงอิคฟานะครับเราก็จะอ่านว่ามีแบบไม่ชัดครับมีอ่านไปหาใกล้ๆกับฐานเสียงตัวชีนนะครับแล้วก็เสียงส่วนใหญ่จะต้องออกมาจากจมูกครับมี ต้องมีการหน่วงเสียงด้วยนะครับมี ต่อไปชาริลชาริลชีนอารอชาร รอตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวสะกดเนี่ยสระข้างหน้าเป็นสระอาสระอูก็ต้องหนานะครับชาร์ชาร์อย่าไปอ่านว่าชาร์ชาร์อย่างนี้ไม่เอานะครับต้องหนานะครับชาร์ต่อไปนะครับ ริลรออีลามริลริลรอตัวนี้บางนะครับ รอที่มีสระนะครับถ้าเป็นสระข้างล่างก็บางครับรีขณะที่ว่าชาร์รอตัวแรกที่เป็นตัวสะกดเนี่ยมันก็หนานะครับแล้วก็เวลาที่อ่านว่ารีก็จะเริ่มบางแล้วนะครับมิน ชาริลริลนะครับรออีลามริล วัสวาซิล วัสวาซิล วาวอาซีนวัส วาวอาอลิฟวา ซีนอีลามซิล วัสวาซิล คอน นาส คออานูนคอน นูเสียงนะครับนูนมีชัดดะนูนอาอลิฟนาซีนอีซีคอน นาซี มินชัรริลวัสวาซิลคอน นาส อายะต่อไปนะครับ อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาส อัลลซี อลิฟตัวนี้นะครับไม่มีสระนะครับตามด้วยกับตัวลามนะครับให้ใช้เป็นสระอานะครับอลิฟอาลามอัลลามอาลาซานอียาซีซีนะครับต้องมีปลายลิ้นออกมาแล้วก็อย่าให้ลมไหลนะครับอัลลซีถ้าลมไหลนะครับอัลลาซีอย่างนี้ไม่ได้นะครับบางไปนะครับต้องไม่ให้ลมไหลนะครับอัลลซี ต่อไปนะครับยูวัสวิซู ยูวัสวิซูยาอูยูวาวอาซีนวัสวาวอี วีซีนอูซูยูวัสวิซู ฟีฟาอียาฟี ซูดูริน ซอดอูซูดาลอูวาวดูรออีนูนรินรอบางนะครับแล้วก็นูนเสียงนูนก็ต้องหน่วงนะครับริน ซูดูริน นาซี นูนอาอลิฟนาซีนอีซีนาซีอ่านหยุดก็เป็นนาสนะครับ อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาส มินัลจินนะติวันนาส มินัล มีมอีมีนูนอาลามนัลลามนะครับลามชัดดะลามสุกูลต้องกระดกลิ้นเสมอนะครับมีนัล ยีมอีนูนยิน อย่าลืมนะครับตัวนูนมีชัดดะต้องหน่วงเสียงนะครับยิน นูนอาหน้าตาอีตียินนะตีวันนาซีวาวอานูนวันนูนอาอลิฟนาซีนอีซีวันนาซีอ่านหยุดก็เป็นวันนาสอ่านด้วยกันต้นนะครับมินัลจินนะติวันนาสครับเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส มะลิกินนาส อิลาฮินนาส มินชัรลวัสวาซิลคันนาส الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.